สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พามาชมนะครับ บ้านของคุณแม่สดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับหนองบัวลำพูนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านสวยๆบ้านสองชั้นหลังนี้นะ สวยมากครับตอนนี้ ก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมแวะเยี่ยมลูกค้านะครับแวะมาเยี่ยมลูกค้าแล้วก็ชมบ้านด้วย ครับแล้วก็ พาไปดูบ้านแล้วกันนะครับ ตอนนี้เผื่อใครยังไม่เคยเห็นบ้านหลังนี้นะครับท่านใดที่ผู้ติดตามใหม่นะครับ บ้านหลังนี้ก็อยู่แถวบ้าน ดงสวรรค์นะครับบ้านดงสวรรค์นะครับนากลางนะครับ เนี่ยบ้านลักษณะบ้านก็เป็นอย่างนี้สองชั้นนะครับหลังใหญ่มากนะครับหลังนี้นะ บ้านสองชั้น เข้าบ้านยังไม่ได้ลูกค้ายังไม่เปิดบ้าน บริเวณบ้านก็จะมีโรงรถนะครับ ที่ส่วนประกอบก็คือมีโรงรถให้นะครับ หน้าบ้านเป็นโรงรถขนาดใหญ่มาก เท่ากับบ้านเล็กๆหลังนึงนะครับ ตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับ มีที่นั่งเล่นมีสวนหน้าบ้านนะครับ ตรงนั้นเป็นที่นั่งเล่นตอนเย็นๆนะครับ นั่งคุยกันนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็จะต้นไม้มาปลูกนะพี่เอดูดิเห็นไหม ขนมจีบนี่ป่ะครับ
ระหว่างมาถ่ายบ้านนะครับก๊อฟหิวครับ หาก๊อฟหาอะไรกินก่อน เอาอะไรบ้างก๊อฟ
มีอยู่ที่พี่กินได้ไหม
นมจีบซาลาเปาไง
ขนมจีบเอา พี่เอาไหม
ไม่ไม่อิ่มแล้วก๊อฟสั่งเลย
ขนมจีบเอาสิบบาทครับ ซาลาเปาไส้เค็มพี่เฟิร์สกินหรือเปล่า
ซื้อฝากเฟิร์สด้วย
ขนมจีบสิบบาทสองถุง ข้าวซาลาเปาสองลูก
น้ำ ว่าสิไปจอดพุ่นไหมครับไปในฮอดอยู่
ใช่ครับโรงเรียน
ไม่ฮอดละ
ก็ระหว่างถ่ายคลิปนะครับไปเจอซาลาเปาหน้าบ้านน่ากินมากครับกับขนมจีบก็เลยจัดไปครับ ไปถ่ายต่อครับวันนี้นี่ครับดูรั้วบ้านรั้วบ้านเราก็เป็นคนทำให้นะสวยๆแบบนี้ครับเราไล่ดูเลยเห็นไหม บ้านอาจจะมีฝุ่นฝอยหน่อยครับแล้วก็ส่งบ้านมาประมาณกี่เดือนแล้วนะพี่ มันจะเข้าสองเดือนแล้วนะจะเข้าสองเดือนเลยให้ดูบ้านสวยมากนะ
สองเดือน
งอลงรถก็อลังการนะครับหลังนี้นะครับ ก็จะมีส่วนต่อเติมในหลังบ้านนะครับ ตัวบ้านแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านมันจะใหญ่ขึ้นนะต่อเติมหลังบ้านเพิ่มเติมมันได้กว้างขึ้นเดี๋ยวพาไปชมครับลูกค้าเปิดบ้านให้ละ ด้านในนะ เดี๋ยวเจอกับคุณพี่นะ ตัวในตัวของแม่สดเองไม่อยู่ครับ แต่ว่ามีลูกสาวอยู่นะครับ นี่ในบ้านแอร์เย็นเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะครับ สะดวกเลยนะ ดูได้เลยนะ
มุมนี้มันน้อยโพด
สิกลับวันศุกร์
ดวงตา
ไม่งั้นเพื่อนอาจจะ บ่เห็น
อ๋อเรียมนอก
ด้านนอกใช่
อืมตรงเส้นขีดเนี่ย
ใช่เพราะว่าอันตอนที่พาเพื่อน
ผมก็บอกลูกน้องสองเที่ยแล้วผมก็ว่ามันเขาเก็บแล้ว
อืม
ก็นะครับในตัวบ้านนะอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะเพราะว่าลูกค้าเข้าอยู่แล้วครับ เราก็เกรงใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปเก่าๆลูกค้าเลื่อนไปดูแต่คลิปใน YouTube เดี๋ยวเราแท็กให้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวเราติด เอาลิงก์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นลิงก์ลิงก์ไหนเนาะว่าภายในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะพาเดินลงชมรอบบ้านแล้วกันนะครับ เป็นแบบพอถ้าเป็นสังเขปพอเป็นสังเขป นะครับ บริเวณสวนนี้ก็น่ารักนะนี่ลูกค้าวันนี้มาปลูกต้นไม้ใช่ไหม เราก็จะมาแบบช่วงเย็นๆนะครับอากาศไม่ร้อนมากก็จะมานั่งแถวนี้แหละ นั่งปลูกสวนดอกไม้อะไรแถวเนี้ยประมาณเนี้ยหรือว่าหาเสื่อมาปูกินข้าวกินอะไรตอนเย็นได้นะครับ ชมบ้านตัวเองสวยหันไปทางนู้นนะเห็นไหมมันจะเป็นวิวบ้านเลย เดี๋ยวพาไปชมตัวบ้านนะครับนี่ไงเนาะ หลังใหญ่มากน่าอยู่มาก เนี่ยครับ ลักษณะของตัวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ นี่บริเวณนี้จะเป็นห้องรับแขกห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะจนสุดเกือบสุดตัวบ้านนะครับ นะครับตรงบริเวณหลังบ้านนะครับ นี่สิ้นสุดตัวบ้านจะประมาณนี้นะครับ ตรงเสานี้คือสิ้นตัวบ้านสุดตัวบ้านนะครับส่วนต่อเติมส่วนนี้จะเป็นต่อเติมนะครับ เป็นครัวหลังบ้านครัวจะมีสองครัวนะครับครัวฝรั่งกับครัวไทยตัวนี้จะเป็นครัวไทยนะฮะที่อยู่บริเวณหลังบ้าน ครับก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลูกค้าเว้นมาเยอะมากพื้นที่ใหญ่มากครับ นี่ครับมองเห็นชัด ฝั่งต่อเติมนี่ตรงเสานี่พอดี ตัวบ้านสวยมากครับ ก็น่าจะ พาชมได้เท่านี้นะครับ <laughs> ในส่วนตัวบ้านเดี๋ยวเอาจะคลิปเดี๋ยวจะแท็กคลิปอีกอันนึงให้ดูนะครับคลิปที่ที่เราเคยถ่ายไปก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวเราจะแท็กให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่าความสวยงามของภายตัวภายนอกบ้านเป็นยังไงนะครับส่วนภายในก็ไปตามดูคลิปเก่าๆของเรานะครับถ้าไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs>